ลุกค่ะ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผู้หลงไหลในเกมหมากรุกทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับมิสเตอร์ Smile สบายสบายครับผม วันนี้ก็มีหมากกลต้นฉบับหอสมุดวชิรญาณมาให้ชมกันอีกเช่นเคย ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้มิสเตอร์ Smile กันอย่างท่วมท้นในทุกๆคลิปกันเลยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปบ้างกระผมขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ยินดีปรับปรุงแก้ไขครับผม และขอรับรองว่าจะพยายามก๊อปปี้ต้นฉบับไม่ให้ตกหล่น เพื่อให้พี่น้องได้เพลิดเพลินและเพิ่มพูนความรู้กันอย่างถูกต้องตามหลักที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ถ่ายทอดไว้ให้ดีที่สุดนะครับ คลิปนี้มีกลอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับผม
มาชมกันกลที่ร้อยสิบเจ็ดนะครับ ชื่อว่าพระรามเข้าโกศนะครับพี่น้อง กลที่ร้อยสิบเจ็ดพระรามเข้าโกศนี่ ผังหมากก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ท่านครูบอกว่า สี่ทีหนีห้าทีไล่นะครับผม สี่ทีหนีห้าทีไล่นะครับ ผังหมากเป็นแบบนี้นะครับ กลที่ร้อยสิบเจ็ดพระรามเข้าโกศเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับพี่น้อง นี่ในกระดานนะครับผม ฝ่ายไล่นะครับ หมากขาวนะครับ ยืนสวยสดงดงามเป็นทะแยงนะครับ เส้นตรงเลยนะครับผมเป็นเส้นทะแยงนะครับ มีขุนมีม้ามีเบี้ยหงายนะครับ แล้วก็มีเรือหนึ่งลำนะครับ ฝ่ายหนีก็มีขุนแดงตัวเดียวนะครับผมพี่น้อง เออเรามาชมกันว่าเอ๊ะแบบนี้สี่ทีหนีห้าทีไล่นะครับผมพี่น้อง เรามาชมกันว่าเป็นอย่างไรพระรามเข้าโกศพี่น้องลองพินิจพิจารณากันดูก่อนครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเดินลองเดินกันเลยนะครับพี่น้อง เออเดินเลยนะครับ จนทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับผม ด้วยความกระชับฉับไวสวยสดงดงามนะครับตามแบบฉบับของหมากกลหอสมุดวชิรญาณ กลโบราณโบราณกลหนังสือเล่มน่าจะเป็นหนังสือเล่มแรกเลยนะครับพี่น้อง ที่พิมพ์มากลหนังสือหมากรุกเล่มแรกของเมืองไทยเลยนะครับผม อย่างตำนานหมากกลนั้นนะครับตำนานหมากรุกไทยตำนานหมากรุกอะครับผม ก็ ท่านพระยาดำรงราชานุภาพอะครับผมไปพบที่ประเทศอังกฤษนะครับเป็นฉบับภาษาอังกฤษ แล้วท่านก็กรุณาได้แปลมาให้ลูกหลานเรานะครับได้ ได้ดูกันนะครับผม ได้ดูกัน แล้วก็ได้ได้เอามาอ่านกันจนได้รู้กันนะครับผมว่า เอ่อเมืองไทยไม่มีนะครับไม่มีการพิมพ์ไม่มีการอะไรไว้นะครับผมนี่ครับผม โชคดีท่านกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับได้ แปลมานะครับผม นี่ก็คือหมากกลนะครับ เนี่ยกลนี้น่าจะเป็นแม่ไม้ของหมากกลได้เลยนะครับพี่น้องเรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับเรามาวิเคราะห์กันนะครับเออ ฝ่ายไล่นะครับเดินอยู่เรียงทะแยงอย่างนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ฝ่ายหนีเป็นไงครับฝ่ายหนีสามารถหนีมาทางนี้ได้ กินเบี้ยได้นะครับผมแล้วก็มาทางนี้ได้อีกทางนะครับ เออ เพราะฉะนั้นขาวก็เลยเป็นไงครับขาวเลย เลี่ยงเบี้ยไปทางนู้นนะครับผมเพื่อที่ว่า ไม่ให้ขุนมาทางนี้นะครับขุนมาทางนี้ได้ทางเดียวนะครับ แล้วม้าก็ โยกมานี่นะครับโยกมานี่ปั๊บ อ่า ขุนแดงไปไหนได้บ้างครับขุนแดง ขึ้นมาข้างหน้าไม่ได้นะครับโดนถูกตาม้า กันไว้นะครับผมก็เลยกลับไปที่เดิมนะครับ กลับไปที่เดิม ม้า หมุนมานะครับโยกไปที่ชอห้านะครับผมชอห้า ลุก ขุนแดงก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับก็เดินมาทางนี้นะครับ ทีนี้ก็เป็น ทีของ ขุนนะครับขุนมากันตาไว้นะครับ ขุนแดงจะกลับไปที่เดิมไม่ได้นะครับเพราะดูถูกตาม้านะครับ เพราะฉะนั้น มาทางนี้นะครับ และแล้วเรือก็ลุก นี่ครับผม อยู่ในวงล้อมของขาวนะครับแล้วก็เป็น เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเลยนะครับพี่น้องพี่น้องลองดูนะครับผม สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับเป็นแม่ไม้อย่างดีชั้นดีเลยนะครับผมแล้วก็ เกมนี้นะครับ หมากได้ใช้ทุกตัวนะครับหมากเดินทุกตัวและได้ใช้ทุกตัว เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนะครับผม หมากนี้ได้ใช้กันทุกตัวเลยนะครับผมเราลองดูกันนะครับผมสี่ทีหนีห้าทีไล่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูก จนนี่ครับพี่น้อง ได้ใช้หมากทุกตัวนะครับผมนี่คือกลพระรามเข้าโกศนะครับผมพี่น้องพี่น้องลองไปปรับใช้กันดูนะครับ
Check the mic and make sure it
มาชมกลต่อมาเลยนะครับพี่น้องกลนี้กลที่เจ็ดสิบหกนะครับผมกลที่เจ็ดสิบหก ผังหมากกลก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง ท่านครูบอกว่า สองทีหนีสามทีไล่นะครับสองทีหนีสามทีไล่ ผังหมากกลแบบนี้นะครับกลที่เจ็ดสิบหกไม่มีชื่อกลนะครับพี่น้อง เออเรามาชมกันเลยครับผม ในกระดานนะครับผมหมากเต็มกระดานเลยนะครับ อ่าหมากเต็มกระดานเลยนะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับ เออฝ่ายไล่นะครับหมากขาว มีขุนมีโคน หนึ่งตัวนะครับมีเบี้ยหงายหนึ่งตัวมีเบี้ยคว่ำหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เรือหนึ่งลำนะครับผม เอ่อ ฝ่ายหนีนะครับฝ่ายหนีหมากแดงคู่ต่อสู้นะครับ มีขุนมีม้ามีเบี้ยคว่ำสองตัวแล้วก็มีเรือสองลำนะครับผมพร้อมเผด็จศึกนะครับ เออเรามาดูกันว่าเอ๊ะแบบนี้นี่ ท่านครูบอกว่าสองทีหนีสามทีไล่นะครับสองทีหนีสามทีไล่กลที่เจ็ดสิบหก จนได้อย่างไรนะครับทั้งๆที่แดงมีมากกว่าด้วยนะครับผม อ่าพี่น้องลอง พินิจพิจารณาดูครับผม อ่าครับผมเรามาดูกันว่าอ่ะเราลองเดินกันเลยนะครับผมพี่น้องน่าจะ พอที่จะคิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เชิญเลยนะครับ
It sound right, boy.
It sound right, boy.
ลุก ลุก จนทันทีเลยนี่ครับพี่น้อง ไม่น่าเชื่อนะครับพี่น้องเออเกมนี้นี่จนกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ ทั้งที่แดงมีตัวมากกว่าเยอะแยะเลยนะครับ เออเรามาดูว่าเอ๊ะขุนแดงหลงกลได้อย่างไรนะครับผมพี่น้อง เออ ไม่น่าไม่น่าจะจนได้เลยนะครับ อันนี้นี่ผมแบบสุดยอดมากๆนะผมชอบมากๆเลยครับผมพี่น้องเอามาดูหมากเดินแบบยืนอยู่แบบนี้นะครับ เออ
It sound right, boy.
เรามาดูกัน เราลองเช็คดูนะครับว่าขุน แดงไปทางไหนได้บ้างครับตอน
Check the mic and make sure it sound right, boy.
นี้ ตอนนี้นะขุนแดงอยู่ในสภาพของตาอับนะครับเดินไปไหนไม่ได้เลยนะครับ เออ เพราะว่ามีขุนขาว ยืนประจันหน้าอยู่นะครับผมแถมมี เบี้ยคว่ำนะครับเป็นกำแพงให้ไม่ให้ไม่ให้เรือ วิ่งได้สะดวกนะครับเพราะว่าเรือจะต้องวิ่งมาอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับนี่ เป็นกำแพงโดยธรรมชาตินะครับผมเออเพราะนั้นเรือตัวนี้เรามาดูกลเม็ดของขาว เรือวิ่งมานี่เลยนะครับนี่ และแล้วม้าก็ใช้เป็นไงฮะตัด ตัดกินสองนะครับหวังตัดกินสองก็กินเบี้ยเบี้ยที่คนผูกถ้าคนกินเข้าไปเป็นไงครับขุนก็กินสบาย ถ้าขุนกินไปปั๊บ ถ้าคนเผลอกินไปแล้ว เนี่ย
It sound right, boy.
ยุ่งเลยนะครับเพราะว่าอะไร แพ้แน่นอนขาวแพ้แน่นอนนะครับผมแต่ ไม่ใช่ครับขาวใช้วิธีนี้ครับ บังคับรุกครับผมบังคับให้กินเลยรุกแล้วก็บังคับให้กินนะครับนี่เป็นสุดยอดมากๆนะครับผมพี่น้อง ขุนแดง ทำอะไรไม่ได้ต้องกินนะครับพอกินแบบนี้ปั๊บเป็นไงครับ คนสกรูถอยหลังลุกจนไปเลยนี่ครับพี่น้องสุดยอดมากๆครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับพี่น้องนี่ครับผม พี่น้องก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับกลนี้นะครับ
ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับหมากกลชุดนี้หากพี่น้องชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการชมกลต่อๆไปมิสเตอร์ Smile จะนำกลเด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ